จะว่าไปแล้วแฟนมวยปล้ำก็นำเสนอประวัติของนักมวยปล้ำมามากมายทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ระดับตำนานยันบอนไดแต่ยังไม่เคยเล่าประวัติของฝั่งผู้หญิงเลยคลิปนี้เลยเปิดตัวฝั่งหญิงกับซันนี่ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นดีว่าคนแรกของ WWE ทามาร่าซิตเกิดเมื่อเดือนธันวาปี 72 ในรัฐนิวเจอร์ซีย์เธอเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสวยเห็นแล้วชวนหลงไหลจนทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นประจำโรงเรียนและเป็นกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์ไปและไม่ได้มีดีแค่หน้าตายังเป็นคนเรียนเก่งเรียนต่อในสาขาแพทยศาสตร์ด้านศัลยศาสตร์มาได้ด้วย และสาวสวยที่เพียบพร้อมขนาดนี้ก็มักจะมีหนุ่มหล่อมาจีบอยู่บ่อยๆหนึ่งในนั้นก็คือคริสโตเฟอร์แคนดิโดหรือคริสแคนดิโดที่เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนและฝันอยากเป็นนักมวยปล้ำอาชีพและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่วงการมวยปล้ำของเธอโดยคริสแคนดิโดได้ผันตัวไปเป็นนักมวยปล้ำอินดี้ในแถบนิวเจอร์ซีย์ก็ตระเวนไปปล้ำต่างๆโดยมีทามาร่าคอยติดสอยห้อยตามไปด้วยทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้ค่าตัวนะครับเพราะว่าบางที่ก็ไม่ได้จ้างเธอแต่เธอก็เต็มใจไปกับคริสปรากฏตัวกับเขาทุกที่ระหว่างเรียนเตรียมเป็นศัลยแพทย์อยู่นี้จนปี 92 จิมคอร์เนตเซ็นสัญญาคริสแคนดิโดเข้าสมาคม Smoking Mountain ที่อยู่ในรัฐเทนเนสซีทำให้คริสต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ทามาร่าเธอก็เลือกย้ายหน่วยกิตไปยังมหาลัยที่เทนเนสซีด้วยแล้วก็ตามไปอยู่กับแฟนแต่พอจิมคอร์เนตเห็นหน้าตาและการพูดจาของทามาร่าแล้วเขาก็สนใจจะเซ็นสัญญาเข้าร่วมสมาคมไปด้วยคนเพราะเขาอยากได้ผู้จัดการให้กับไบรอันลีแม้ช่วงนั้นสมาคมไม่ค่อยมีผู้หญิงอยู่ด้วยแต่เธอไม่พร้อมครับที่จะทำงานเต็มตัวเพราะว่าติดเรียนเพราะว่าการเรียนแพทย์มันหนักเนอะจิมเลยขอให้ drop เรียนมาสัก6เดือนมาลองดูก่อนอย่างน้อยก็มีเงินก้อนไปจ่ายค่าเทอมได้นะจะได้ไม่ต้องขอพ่อแม่เธอก็เลยกลายมาเป็นทามาร่าฟิตนักเรียนกฎหมายผู้สนับสนุนฮิลลารีคลินตันโดยเป็นฝ่ายอธรรมต้องการเรียกร้องให้สมาคมจ้างผู้หญิงมากขึ้นโดยหน้าที่หลักของเธอเป็นผู้จัดการทั้งไบรอันลีและคริสแคนดิโดแฟนของเธอซึ่ง Smoking Mountain นี้ก็เป็นพันธมิตรกับ WWE ทำให้เธอได้มีโอกาสไปออดิชั่นจนได้เป็นพิธีกรเป็นผู้บรรยายเสริมในรายการ WWE ไปแต่ยังไม่มีบทบาททางจอทีวีอย่างเป็นทางการจนปี 95 คริสแคนดิโดที่มีฝีมือพัฒนาจนเป็นอดีตแชมป์ NWA มาแล้วได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับ WWE และสมาคมก็เคยเห็นผลงานของทั้งคู่ตอนที่เป็นอาธรรมมาก่อนทำให้สมาคมตัดสินใจเปิดตัวทามาร่าสู่จอทีวีในนามซันนี่ผู้ที่มาพร้อมกับคริสแคนดิโดในนามสคิปจากทีม Body Donuts เป็นกูรูฟิตเนสฝ่ายอธรรมที่คอยมาดูถูกคู่ต่อสู้หรือผู้ชมว่าเฮ้ยพวกแกหุ่นไม่ดีเลยไขมันเยอะไม่ก็เหี่ยวแห้งไม่สวยงามเหมือนพวกเราถ้าอยากดูดีก็ลองมาฟิตหุ่นแบบพวกเราสิคล้ายๆกับพวกทีวีไดเรกแบบจอร์จซาร่าอะไรเงี้ยครับและภายหลังก็ได้ทอมพิชชาร์ดมาในนามซิปเป็นคู่แท็กทีมของแคนดิโดไปอีกคนและซันนี่ก็กลายเป็นผู้จัดการเต็มตัวจนทีมนี้คว้าแชมป์แท็กทีมมาได้แต่ก็ไปเสียให้กับทีมก็อดวินแท็กทีมจากบ้านนา แต่ไม่ได้เสียแค่แชมป์ tag team นะครับซันนี่ก็ย้ายไปอยู่กับแชมป์ใหม่ด้วย และก็แต่งตัวเป็นสาวบ้านๆไปแทน แต่ภายหลังหนุ่มบ้านนาก็เสียเข็มขัดให้กับทีมคาวบอยไป ซึ่งซันนี่ก็ย้ายไปเป็น cowgirl ประจำทีมคาวบอยนี้ไปแทน คือง่ายๆ แชมป์ tag team อยู่ไหน เธอก็ไปอยู่กับทีมนั้นนะครับ และไม่ว่าเธอจะอยู่ทีมไหน เธอก็ได้รับความสนใจยิ่งกว่านักมวยปล้ำอีก ด้วยหน้าตาที่จิ้มลิ้ม รูปร่างที่ดูบอบบาง น่าทะนุถนอม บวกกับความร่าเริงอยู่ตลอดเวลา และก็ชอบโปรยเสน่ห์ให้คนดู แม้ว่าเธอจะเป็นอธรรม แต่ก็ยากที่จะทำให้แฟนเกลียดเธอได้ครับ แต่กลับชอบเธอมากขึ้นซะอย่างนั้น และไม่ใช่แค่แฟนมวยปล้ำที่ชื่นชอบนะครับ แต่เป็นแฟนทั่วอเมริกาเลย ที่ไม่ได้ดูมวยปล้ำก็ยังหลงใหลในตัวเธอ และรูปภาพของเธอนี้ กลายเป็นภาพที่ถูกดาวน์โหลดมากที่สุดในไซต์อเมริกันออนไลน์ในปี 96 เลยนะครับผม อเมริกันออนไลน์ก็ประมาณ Google สมัยนี้ครับ พูดง่ายๆคือรูปเธอติดเทรนด์อันดับหนึ่งประจำปี 96 ในการดาวน์โหลดไป คือโหลดไปดูหน้าคอมจนแฉครับ หมายถึงตาแฉนะ และไม่ใช่แค่ยอดดาวน์โหลดนะ หนังสือที่มีเธอขึ้นปก ต่างก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า โดยเฉพาะเหล่าผู้ชายทั้งหลายที่น่าจะต้องซื้อไปหลายเล่มหน่อย เพราะไม่รู้ทำไมเวลาดูบ่อยๆ แล้ว มักจะเปิดไม่ออกครับ โดยเฉพาะหน้าที่มีภาพเธออยู่เนี่ย โอ้โห ติดหนึบเลยสงสัยกาวไม่ค่อยดี และนอกจากนี้เธอยังได้รางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมจากนิตยสาร PWI ประจำปี 96 ไปอีก ถือเป็นผู้หญิงคนแรกนะครับที่ทำได้ ความโด่งดังของเธอก็ไม่ใช่แค่วงการมวยปล้ำอีกแล้วครับ เธอยังไปออกรายการนอกเหนือจาก WWE อยู่บ่อยๆ เพราะเธอมีความสามารถมากมาย และนอกจากเป็นผู้จัดการแล้ว เธอยังรับหน้าที่เป็นผู้บรรยาย ผู้ประกาศ และผู้ดำเนินรายการอีกด้วย เพราะใครๆ ก็อยากดูเธอครับ และความสามารถที่มีมากมายอย่างนี้ เพราะปกติถ้าผู้หญิงไม่เป็นผู้จัดการก็เป็นนักมวยปล้ำไปเลย แต่เธอนี่ทำได้แทบจะทุกอย่างเลยครับ ทั้งพูดโปรโมทแสดง เรียกเสียงจากคนดูได้เป็นอย่างดี จนทำให้เธอถูกขนานนามว่าเป็นดีว่าคนแรกของ WWE ไป นี่ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มของการที่ WWE ทำไมถึงชอบเอาผู้หญิงที่หน้าตาสวยๆ หุ่นดีๆ เข้ามาในสมาคมบ่อยๆ นะครับ เพราะว่าสามารถดึงดูดผู้ชมได้ จนนิตยสาร Playboy สนใจติดต่อเธอมา แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะถ่ายครับ เลยปฏิเสธ Playboy ไป คิดดูนะปฏิเสธ Playboy เลยอะอันนี้ผมว่าเธออาจจะคิด เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายรูปให้เปลืองตัวนี่ เพราะอยู่ WWE ก็ได้เงินพอสมควรอยู่แล้ว แถมการเดินทางของเธอ ถือเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ ถ้าไม่นับตระกูลครอบครัววินส์แม็กแมนนะ ที่ได้ตั๋ว First Class ในการเดินทางอ่ะ คือปกติจะให้แต่ระดับสูงครับ อย่างชอน เบรดฮาร์ตเทเกอร์อะไรแบบนี้ แต่ซันนี่ก็ได้กับเขาด้วยอ่ะ ดูเหมือนชีวิตเธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเงินดีเป็นจุดสนใจแถมได้อยู่กับแฟนอีก แต่จุดพลิกผันกำลังจะเริ่มขึ้นครับ หลังจากที่เธอเข้าไปพัวพันกับกลุ่ม The Kliq ใครไม่เคยรับชมประวัติพวกเขา ก็ไปรับชมได้ในช่องผมเลย จากคำบอกเล่าของซันนี่นะครับซันนี่และคริส ถือเป็นพันธมิตรกับกลุ่ม The Clique อยู่ และร่วมเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน จนครั้งหนึ่งที่ชอนได้รับบาดเจ็บที่น่าจะมาจากการที่เมาและไปกวนชาวบ้านเขาเลยโดนเล่นงานมาทำให้ซันนี่และคริสที่อยู่โรงแรมได้เข้าไปดูแลและพาส่งโรงพยาบาลให้ และซันนี่ก็คอยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงครับ จนชอนโอ้โหประทับใจและคุยกันถูกคอ แต่ภายหลังก็ถูกมากกว่าคอแหละครับ และก็เลยแอบไปคบกัน แต่ดูจากภาพแล้วดูไม่น่าจะแอบเท่าไหร่นะ ก็ทำให้ซันนี่ไปไหนมาไหนกับกลุ่มนี้บ่อยขึ้น และเป็นครั้งแรกที่ซันนี่ได้ลองดื่ม ใช้ยา ปาร์ตี้หนักๆ และจัดหนักกับชอนทุกๆที่ที่มีโอกาสครับ แม้กระทั่งออฟฟิศของตาวินก็ไปฟาดฟันกันมาแล้ว โดยที่คริสไม่รู้เรื่องเลย โดยจะไปหาชอนก็จะบอกกับคริสว่าเฮ้ยจะไปสปาอยากอยู่คนเดียวห่างกันสักพักนะแล้วก็ไปอยู่บ้านชอนอะไรแบบนี้ จนประมาณ 9 เดือนครับ ชอนอยากให้ซันนี่ย้ายมาอยู่ถาวร แต่ซันนี่สงสารคริสเลยปฏิเสธไปทำให้ชอนโมโหแล้วก็ขอเลิก นี่คือสิ่งที่เธอเล่านะ แต่จากคำบอกเล่าของหลายๆคน ตั้งแต่ที่เธอเข้าไปร่วมกลุ่มกับ The Clique ครั้งแรกเลยชอนก็หมายตาเธอไว้แล้ว เพราะตอนนั้นเธอคือผู้หญิงคนเดียวในฐานะนักมวยปล้ำของสมาคมนะครับ และหน้าตาก็จิ้มลิ้มซะด้วย แถมดังเป็นขวัญใจของแฟนๆอีก ถึงแม้จะมีแฟนอยู่แล้ว แต่ชอนก็คือสุดหล่อของสมาคมอ่ะ คือพูดตรงๆก็คือเป็นคนจังอะไรนั่นน่ะ ก็จะเอาสักอย่างอ่ะใครจะทำไม ซันนี่ก็เล่นด้วยครับ โดยหลอกคริสว่าจะไปทำอย่างอื่น แต่จริงๆไปหาชอน ซึ่งจริงๆคริสรู้มาตลอดนะครับ แต่เขาทำเป็นปิดหูปิดตา เพราะอย่างแรกซันนี่เป็นคนที่ห้ามไม่ได้ 2 คริสรู้สึกผิดครับที่เอาซันนี่เข้ามาพัวพันกับวงการนี้ ทั้งๆที่ซันนี่อาจจะกลายเป็นศัลยแพทย์มือดีก็เป็นได้ และสุดท้ายคริสรักซันนี่มากจนยอมเป็นของตายครับ เพราะว่ารู้สึกซาบซึ้งที่เธออยู่กับเขามาตลอดตั้งแต่ตะเวนปล้ำแถวบ้านจนเข้าสู่ WWE แต่ทั้งคู่ไม่ได้เลิกกันนะครับ ถือเป็นการควบ2ไปอะไรอย่างนี้ จนครั้งหนึ่งที่เบรดฮาร์ตขอซันนี่เข้ามาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายในล็อกเกอร์ผู้หญิง เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าซันนี่คือผู้หญิงคนเดียวทำให้ล็อกเกอร์หญิงก็มีแต่เธอนั่นแหละครับที่ใช้อยู่โหแต่ล็อกเกอร์ชายนี่เบียดอัดกันจนเหม็นเหงื่อเบรดฮาร์ตที่รำคาญครับเลยขอซันนี่ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วจะขอเข้าไปเปลี่ยนบ้างเพราะเบรดไม่อยากสุงสิงกับคนพวกนี้ก็ทำให้ชอนที่อยู่ในด้านมืดครับรู้เข้าและเกิดหึงบอกเฮ้ยมาทำบ้าอะไรกับแฟนฉันหาว่าซันนี่กับเบรดนี่เรียบร้อยกันแล้วครับแต่ทั้งคู่ก็ปฏิเสธครับแต่ชอนไม่เชื่อและทะเลาะกันและชอนก็เอาเรื่องนี้มาพูดออกอากาศนะครับจนทำให้เบรดงานเข้าเลยทีเดียวและถือเป็นการเปิดศึกในชีวิตจริงอย่างเป็นทางการของทั้งคู่นะครับจนชอนเลิกกับซันนี่ไปและถ้าเป็นจริงอย่างที่ซันนี่กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยเกรงใจคริสเธอก็ควรจะไปอยู่กับคริสใช่ไหมครับเปล่าเลยเธอกลับไปสานสัมพันธ์ต่อกับเดวี่บอยแต่เป็นการชั่วครั้งชั่วคราวนะครับจนภายหลังคริสบาดเจ็บและ WWE ไม่ได้มีบทจะใช้เขาอีกต่อไปครับก็ทำให้เขาออกจากสมาคมไป คราวนี้ซันนี่ก็ร่าเริงเลยสิครับ และมีข่าวลือนะครับผมอันนี้คือไม่ confirm ด้วยกันว่า เธอตั้งแต่ระดับบันไดยันตำนานเลยอ่ะคือไม่ confirm นะกันครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างออกมาปฏิเสธ แต่เป็นแค่ข่าวลือจากเสียงบอกเล่าเฉยๆ มีแค่ชอนกับเดวี่ครับที่ confirm จริงๆ แต่ที่หลายคนออกมาพูดคือ เธอชอบโปรยเสน่ห์ครับ อย่างวาวีนัสกำลังฟังเพลงอยู่ เธอก็ออกมาพูดใกล้ๆ บอก เฮ้ย ฉันอยากโดนพันธนาการอะไรแบบนี้ หรือจัสตินเครดิเบิลครับ ที่ไปอาศัยบ้านของซันนี่อยู่นะครับ เหมือนกับไปชั่วครั้งชั่วคราวแวะพักอะไรอย่างเงี้ย และคริสก็อยู่นั่นด้วย แต่คริสอาบน้ำอยู่ซันนี่เลยเข้าไปหาจัสตินและบอกว่าเรามาทำแบบเร็วๆกันดีไหมเนี่ยเขาอาบน้ำอยู่ไม่เห็นหรอก ซึ่งจัสตินก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่รู้สึกโอ้โหสงสารคริสเหลือเกินที่ต้องมาเจอคนแบบนี้ และการที่เธอนอกใจคริสแม้คริสจะไม่ว่าอะไร แต่เพื่อนนักมวยปล้ำก็ไม่ค่อยชอบนิสัยเธอเท่าไหร่ครับ บวกกับการที่เธอเป็นหนึ่งในกลุ่ม The Kliq ด้วย ก็ยิ่งทำให้กลายเป็นที่เกลียดชังของเหล่าเพื่อนร่วมงานบางคนนะครับ และก็หาเรื่องแกล้งเธออยู่บ้าง แม้แต่คนในกลุ่ม The Kliq เองอย่าง X-Pac ก็เอากับเขาด้วยครับ โดยเอามูลมาใส่อาหารของเธอ และครั้งหนึ่งที่เธอโดนขี้หมูนะครับจากกอดวินล่าตัว X-Pac และเพื่อนร่วมงานหลายๆคนเนี่ยรวมถึงซิปนะอดีตเพื่อนร่วมทีม Body Donuts เนี่ยคือร่วมผสมอย่างอื่นเข้าไปในมูลนี้ด้วยครับ อันนี้เป็นมูลปลอมนะ แต่ X-Pac แกก็เอามูลจริงใส่เข้าไปด้วยครับ แหมแกนี่ขี้เล่นจริงๆเลยนะ ซึ่งก็เป็นปัญหาหลังฉากของเธอ แต่ปัญหาหน้าฉากกำลังมาเยือนครับ หลังจากนี้ก็มีผู้หญิงทยอยเข้าสมาคมมาเรื่อยๆ แต่การปรากฏตัวของเซเบิลเธอมองว่า เฮ้ย คนนี้มาแทนที่เธอแน่เลย ถึงแม้ทั้งคู่จะดูต่างกันนะครับซันนี่ที่ลุคดูสดใสร่าเริงสไตล์บ้านๆ ส่วนเซเบิลจะมาในมาดนิ่งๆ แต่เต็มไปด้วยความลึกลับน่าค้นหาที่มาพร้อมความแซ่บความเซ็กซี่ และเหมือนจะมีความน่าดึงดูดทางเพศมากกว่าซันนี่ด้วยซ้ำก็ทำให้เสือ2ตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับ และยิ่งหลังฉากซันนี่ลองเข้าไปพูดคุยดูแล้ว ก็ยิ่งทำให้ไม่ชอบใหญ่ครับ เพราะหลังจากที่ซันนี่รู้ว่าสามีเก่าของเซเบิลเสียไป เธอก็แสดงความเสียใจครับ แต่เซเบิลกลับตอบว่า เฮ้ยดีแล้ว เขาจะได้มาเจอแฟนใหม่อย่างมัชเมโล่ไง ก็ทำให้ซันนี่รู้สึกว่า โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ทำไมเย็นชาจัง ทั้งๆที่สามีก็มีลูกด้วยกันนะ สามีคนเก่าเนี่ย แต่ถ้าให้พูดจริงๆ คือไม่ว่าเซเบิลจะพูดอะไร ก็คงไม่ถูกใจซันนี่แหละครับ จนเกิดการปะทะกันหลังฉากและก็แข่งแย่งชิงดีกัน แต่เซเบิลครับที่ไม่ยอมซันนี่เลยทำในสิ่งที่ซันนี่ทำไม่ได้ นั่นก็คือขึ้นปล้ำครับเซเบิลที่โชว์พละกำลังทั้งจับสามีตัวเองมาทุ่มมาใส่ power bomb ที่เรียกว่า Sable Bomb เนี่ยทำให้เซเบิลกลายเป็นลุคที่ทั้งสวยเผ็ดดุและดูทรงพลังอีก ก็ทำให้เธอได้รับความนิยมมากกว่าซันนี่เสียด้วยซ้ำแถมไปถ่ายแบบกับเพย์บอยก็โด่งดังขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ และก็กลายเป็นแชมป์หญิงในที่สุด ตรงข้ามกับซันนี่ครับ ที่ยังคงเป็นผู้จัดการเหมือนเดิม และก็ปาร์ตี้หนักเหมือนเดิม จนบางครั้งก็ไม่มาทำงานด้วยซ้ำทำให้ WWE ตัดสินใจเอาเธอออกไปครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ไม่ค่อยอยากอยู่เท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่าเธอรู้สึกไม่ได้รับความสนใจ จนพอเฮแมนพยายามติดต่อเธอให้เข้าร่วมกับ ECW เพราะครั้งหนึ่งเธอเคยเข้าร่วมไปแล้วแล้วรู้สึกน่าสนใจดีและช่วงนั้นผู้หญิงก็น้อยครับถ้าเธอไปอาจจะได้รับความโดดเด่นมากกว่าและคริสเองก็อยู่ที่นั่นด้วยซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกันเลยนะครับและรวมถึงเฮแมนสัญญาจะให้เงินมากกว่าเดิมแถมควบคุมบทบาทตัวเองได้พร้อมกับออกสินค้าของตัวเองมาขายได้เลยโหซันนี่ฟังงี้ก็ยิ่งชอบสิครับเธอก็เข้าร่วมกับ ECW ไปแล้วก็มาเป็นผู้จัดการให้กับแฟนเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ชื่อจริงปั้มแถมได้รับบทเด่นเลยแต่ถ้าว่าคำสัญญาของพอเฮแมนเรื่องเงินเนี่ยนะครับทำได้แค่ไม่กี่เดือนเองเพราะหลังจากนี้ ECW ไม่มีเงินจ่ายแล้วครับผมและกำลังจะปิดตัวในไม่ช้าคือลำพังแค่ขายตัวอย่างเดียวคงทำกำไรไม่ได้แน่นอนทำให้ติดหนี้ทั้งซันนี่และคริสอยู่เป็นแสนเลยนะแสนดอลลาร์นะครับซันนี่คือไม่ไหวแล้วครับคือต้องขายบ้านเพื่อนำมาใช้จ่ายอ่ะและมีข่าวลือนะครับว่าซันนี่เคยไปขอ something กับนักมวยปล้ำ ECW อ่ะเพื่อแลกกับยามานะครับผมว่าเธอติดถึงขั้นหนักขนาดนั้นอันนี้ลือนะครับก็ฟังหูไว้หูคือพูดง่ายคือความเป็นอยู่ใน ECW ของเธอไม่ดีเลยจน WCW ติดต่อเธอมาครับผมแต่เฮแมนบอกเฮ้ยถ้าจะย้ายไปอ่ะก็เซ็นสัญญาไม่รับเงินที่เขาติดค้างไว้ด้วยนะเขาจะฉีกสัญญา ECW ให้เลยทำให้ซันนี่ก็ต้องยอมครับแล้วก็แค้นเฮแมนมากโอ้เฮแมนนี้ก็มีศัตรูพอสมควรเลยนะเนี่ยแล้วก็ได้เปิดตัวใน WCW พร้อมกับแฟนหนุ่มนะครับแต่อย่าลืมว่า WCW ปลาใหญ่ยังกินกันเองเลยอะทำให้ฐานะของเขาและเธออย่างคริสก็อยู่แค่ cruiserweight ครับซันนี่บางทีก็ต้องขึ้นปล้ำด้วยเพราะว่าลูโซพยายามผลักดันลีกหญิงของ WCW ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เธอไม่ถนัดเลยครับแม้ ECW จะขึ้นปล้ำบ้างแต่ WCW จะเน้นเธอให้เป็นนักมวยปล้ำมากกว่าครับแล้วก็ปล้ำเดี่ยวเสียด้วยซ้ำแต่เวลาเธอขึ้นปล้ำก็ทำให้เสน่ห์ของเธอลดลงเลยครับเพราะเธอแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาเดียวนะครับหลังฉากจากเดิมที่เป็นผู้หญิงคนเดียวหรือผู้หญิงไม่กี่คนในสมาคมบ้างทั้ง WWE และ ECW แต่ใน WCW ตอนนั้นก็มีนักมวยปล้ำหญิงเข้ามาบ้างแล้วผู้จัดการก็อยู่พอสมควรแถมยังมี Nitro Girl อีกอะคราวนี้ locker room ไม่ใช่ของเธอคนเดียวแล้วครับแต่เต็มไปด้วยเหล่าสาวๆมากมายและเธอที่เคยอยู่แต่กับผู้ชายมาก่อนทำให้เข้ากับผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้ครับแถมภรรยาของ DDP ไปเจอกระเป๋าของซันนี่ที่เต็มไปด้วยยาอีกทำให้เธอและสามีถูกออกจากสมาคมไปครับและที่นี่คงไม่มี something กับใครแน่นอนครับเพราะอยู่ไม่กี่เดือนเองแถมพอเสร็จงานต่างคนต่างก็แยกย้ายกลับไปครับตอนนี้เธอและคริสก็ตะเวนปล้ำตามที่ต่างๆนะครับผมซึ่งความเป็นอยู่ก็เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ครับจนครั้งหนึ่งเคยเกือบไส้ติ่งแตกเลยนะเธอแต่ก็เข้าโรงพยาบาลรักษาทันครับจนคริสได้เข้าร่วมกับ TNA ไปครับและหายนะก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อคริสโดนเตะและพลาดจังหวะที่ล้มลงทำให้ขาหักจนต้องผ่าตัดและก็พักการปล้ำไปแต่การผ่าตัดนี้ ทำให้เกิดลิ่มเลือดเข้าไปอุดตันที่ปอดครับ แต่บ้างก็ว่าเพราะปอดบวมครับทำให้คริสจากโลกนี้ไปในปี 2005 ทำให้ซันนี่เศร้าเสียใจครับ แล้วก็ดื่มหนัก และตัวเธอจากที่ผอมๆ จากรูปร่างบอบบางเนี่ยกลายเป็นสาวร่างใหญ่เลยครับ และบางครั้งก็ต้องขึ้นปล้ำทั้งๆที่ไม่อยากที่จะปล้ำด้วย แต่ก็คว้าแชมป์มาได้นะ จน WWE เห็นสภาพและไม่ไหวส่งเธอเข้าบำบัดดีกว่า และเธอสามารถทำสำเร็จมาได้นะครับ กลับมาหุ่นเพรียว และปรากฏตัวอีกครั้งในปี 2007 ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมนะ เธอก็เตรียมกลับไปศึกษาด้านการแพทย์อีกครั้ง และก็ได้พบรักกับนายตำรวจคนหนึ่ง และก็ได้ขึ้นปล้ำในเรสเซิลมาเนียครั้ง 25 และเข้าสู่หอเกียรติยศในปี 2011 พร้อมกับชอนอดีตกิ๊กของเธอเนี่ย โดยตอนนี้นะครับชอนอยู่ในมหานักบุญและกลับมาพูดคุยกับซันนี่เหมือนเพื่อนทั่วไปครับ แบบบริสุทธิ์ใจอะไรแบบนี้ แต่ในใจของซันนี่ที่ยังมีด้านมืดครอบงำอยู่ เธอมองว่าโอ้โหชอนนี่สภาพเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย จากที่เคยหล่อเหลากับตาเขผมงอกดูโทรมตรงข้ามกับเธอที่ยังดูอ่อนวัยอยู่ นี่หรือคนที่ฉันเคย something ด้วย และการที่ชอบ something ของเธอเนี่ย เธอก็ยัง something ไม่จบนะครับ ยังไปสานสัมพันธ์กับนักมวยปล้ำรุ่นน้องทั้งสมาคมอินดี้ยัน WWE เลย ที่เรียบร้อยแน่ๆ คือคริสมาสเตอร์และดอฟซิกเลอร์ครับ และมีข่าวเลยนะครับ อันนี้ลืออย่าเชื่อนะครับว่าบ๊อบบี้รูทก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคน ซึ่งในการนอนกับใครผมมองว่าคือถ้าโสดทั้งคู่คงไม่เป็นไรหรอก ระวังเรื่องโรคก็พออันนี้ฝากไว้ แต่สิ่งที่ทำให้ซันนี่กลับไปถึงจุดตกต่ำไม่ใช่เพราะการนอนครับ แต่เป็นการใช้ยานี่แหละ และก็การดื่มด้วยที่ทำให้ชีวิตเธอพังพินาศเลยครับ แต่เธอก็อ้างว่าเฮ้ยใช้ยาแก้ปวดเฉยๆ ซึ่งเธอก็เป็นคนที่โกหกอยู่บ่อยๆครับ เลยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง และครั้งหนึ่งที่เธอบอกว่าเป็นมะเร็ง และเปิดระดมทุนเปิดขายของเพื่อสมทบค่ารักษาให้แฟนๆช่วยเธอหน่อย และไม่นานเธอก็หายจากการเป็นมะเร็งเลยครับ นี่เป็นมะเร็งหรือเป็นหวัดเนี่ยทำไมหายง่ายหายไวจัง และนอกจากคำโกหกแล้ว เธอก็มักจะใช้คำพูดที่ค่อนข้างแรงนิดนึง แบบฉันไม่ชอบคนดำแบบโพสต์ผ่านทวิตเตอร์เลย แต่เธอจะสื่อไปในทางว่าไม่ชอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนดำรวมถึงคนเอเชียด้วย ก็ทำให้เธอโดนทัวร์ลงไปเล็กน้อยครับ เช่นเดียวกับครั้งหนึ่งที่ปารีสโดนวางระเบิดครับ เธอก็มาโพสต์ถึงว่าอยากให้หายนะไปเกิดกับพวกมุสลิม ให้สูญพันธุ์ให้หมดเลยจะได้ไม่มีปัญหา พร้อมกับสนับสนุนทรัมป์นะครับ ก็แน่นอนครับโพสต์อย่างนี้ก็โดนทัวร์ลงสิ เพราะเป็นแค่คนบางกลุ่มเท่านั้นไม่ใช่แค่มุสลิมทั้งหมด แต่เหมือนเธอจะไม่ค่อยสำนึกนะครับ และบอกว่าเฮ้ยสไตล์การพูดเธอเป็นอย่างนี้ เธออาจจะพูดไม่เคลียร์ คือถ้าไม่ชอบเธอก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาชอบหรอกชีวิตเป็นของเธออะไรแบบนี้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุดนะครับ ปี 2012 เธอโดนจับข้อหาช่วยเหลือในการลักขโมยครับ แล้วก็ใช้ความรุนแรงกับสามี ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ และโดนจับถึง 5 ครั้งภายใน 4 สัปดาห์เลยอะจนหย่ากับสามีตำรวจนะครับ และเคยลือว่าเธอเคยไปขอนิวแจ็คให้ไปจบสามีเธอซะหน่อย แต่ก็ไม่ได้ทำนะครับ และในปี 2013 เธอก็โดนจับถึง 6 ครั้งด้วยข้อหาเดิมๆครับและโดนจำคุกประมาณ 4-5 เดือนเลย ปี 2015 คราวนี้ข้อหาเมาแล้วครับซึ่งสภาพเธอกลับมามีน้ำหนักมากขึ้นเลยครับ WWE ก็พยายามส่งเธอบำบัดนะครับแต่เหมือนจะเกินเยียวยาแล้วและเธอก็บอกว่าเฮ้ยการบำบัดมันเสียเวลาเธอก็ต้องออกมาทำงานหากินมาใช้จ่ายสิเธอก็เลยไปเล่นหนังผู้ใหญ่บ้างแล้วก็ออกหนังสือประวัติชีวะของเธอบ้างนะครับและไม่นานโดนจับอีกแล้วครับผมในปี 2016 เนี่ยข้อหาฝ่าฝืนทัณฑ์บนนะครับผมและอีกมากมายจนเข้าคุกและก็ออกมาปี 2017 ปี 2018 เมาแล้วขับเหมือนเดิมโอ้โหคราวนี้ไม่พอหนีไม่ยอมขึ้นศาลด้วยปี 2019 ก็ยังโดนจับอีกครับโหคือโดนจับแทบทุกปีเลยอ่ะคือคดีเก่าๆนี่แหละคือยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะคราวนี้ก็โดนคดีใหม่พอกเข้าไปเรื่อยๆครับทำให้เธอต้องรีบหาเงินมาชดใช้ครับและลือว่าเธอเอาแหวน Hall of Fame ไปขายด้วยแต่จริงๆไม่ได้ขายนะครับพร้อมกับถ่ายรูปโชว์เลยว่าเฮ้ยยังอยู่นะเฟ้ยไอ้พวกโง่เธอเลยหาเงินโดยการไปเปิด OnlyFans แทนแล้วก็ทำกำไรได้เป็นแสนดอลลาร์เลยนะซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เปิด Skype นะครับเพื่อให้แฟนๆจ่ายเงินเพื่อให้เธอมาดูอะไรแบบคล้ายๆ OnlyFans นะครับก่อนหน้านี้และเคยให้แฟนๆถ่ายรูปคู่กับเธอบนเตียงมาแล้วและในปี 2020 เธอก็โดนจับอีกข้อหาฝ่าฝืนทัณฑ์บนและปี 2020 ก็ยังโดนจับเหมือนเดิมครับข้อหาฝ่าฝืนทัณฑ์บนขับรถทั้งๆที่โดนยึดใบขับขี่ทำให้กลับเข้าคุกไปเหมือนเดิมเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันจากสาวสวยหุ่นดีนักเรียนแพทย์ไปสู่สาวใหญ่ขี้เมาจอมวีนไปได้ยังไงมี2สิ่งหลักๆที่เกิดเรื่องเหล่านี้มาได้ครับคือ 1 การดื่มการใช้ยาปาร์ตี้หนักๆของเธอเนี่ยแบบไม่รู้ขีดจำกัดของตัวเองอะทำให้เธอโดนกลับเข้าคุกเป็นว่าเล่นเหมือนกับเป็นบ้านหลังที่2ของเธอเลยครับผมและการที่เธอโดนมองว่าโอ้โหเก็บเรียบทั้งสมาคมเนี่ยก็อาจจากการที่เธอขาดสตินะครับแล้วก็เกิดเรื่องอย่างนั้นโดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำและเรื่องการหลับนอนนะครับผมว่าเฉยๆนะคืออย่างที่บอกคือถ้าโสดทั้งคู่ไม่เป็นไรคือมันเหมือนกับบางคนมันเป็นอาหารนะคือต้องการตลอดเวลาแต่อย่าลืมป้องกันละกันแต่จะบอกว่ามันก็ไม่ควรทำโจ๋งครึ่มขนาดเนี้ยครับผมคือชื่อเสียงของเธอก็ฟังดูไม่ดีเลยครับผมเพราะดูแบบเป็นคนที่ง่ายเลยอะและอะไรมาง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่มีค่าเท่าไหร่นะอย่างที่2นิสัยเนี่ยแหละครับที่มั่นใจตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่ดื้อรั้นอยากทำอะไรก็ทำชีวิตเป็นของเธอเองเธอเลือกเองได้ไม่สนใจถูกผิดและบวกกับการที่เธอสวยจนมีแต่คนมาลุมล้อมนะครับผมทำให้เธอชอบเป็นจุดสนใจและมักจะเรียกร้องความสนใจอยู่บ่อยๆและไม่ยอมให้ใครมาดีเด่นกว่าเธอซึ่งณตอนนั้นตอนที่อยู่ WWE แทนที่จะพัฒนานะครับผมด้านฝีมือการปล้ำเพราะคริสเขาก็เก่งนี่แฟนเธอสอนได้จะได้มีฝีมือมาต่อกรกับเซเบิลและอาจจะกลายเป็นแบบทริสก็ได้นะครับคือที่สวยแล้วก็ปล้ำเก่งไปด้วยแต่เธอไม่เอาคือเธอจะเอาแบบของเธออย่างเงี้ยแหละก็ทำให้อาชีพกับสมาคมมวยปล้ำจริงๆไปได้มากกว่านี้นะสำหรับความสามารถเธอแต่ดันไปไม่สุดครับก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายครับผมเพราะสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดเนี่ยกลับทำให้ชีวิตของเธอ ดิ่งสู่เหวไปในทันทีครับ ใครจะไปคิดครับว่าโอ้โหสมัยก่อนเป็นดาวโรงเรียนเป็นสาวฮอตเรียนเก่ง น่าจะสร้างชื่อให้กับตัวเองได้มากกว่านี้ กลับกลายเป็นผู้หญิงที่แบบหมดสภาพก่อคดีมากมาย แถมมุ่งสู่ธุรกิจจริงๆ OnlyFans มันก็ไม่ได้ผิดนะ เธอก็น่าจะกลายเป็นแพทย์ฝีมือดีได้คนหนึ่งเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะครับสิ่งแรกที่เธอต้องทำคือ ต้องยอมรับตัวเองก่อนครับว่าเธอมีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าถ้ามาอยู่ในสภาพนี้ WWE อ่ะคือแน่ๆไม่รับแน่นอนครับ เพราะทั้งมีคดีความแถมยังไปมุ่งด้าน OnlyFans อีก คือ WWE ก็เป็นสมาคมที่รักษาภาพลักษณ์อยู่แล้วนะคงไม่มีทางได้เห็นซันนี่อีกนานเลยครับผมและอาจจะไม่ได้เห็นอีกแล้วด้วยซ้ำอาจจะแค่เอ่ยถึงเฉยๆก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายไป แต่ถึงยังไงซันนี่ก็จะถูกเรียกว่าดีว่าคนแรกของวงการไปตลอดนะครับขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ